สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพวกเรา Trasher Bangkok ค่ะ วันนี้มา React mv
Stuck in the middle
Stuck in the middle ของ Baby
Babymonster ค่ะ
เย้
ดีใจมากเป็น
ในที่สุด
comeback ครั้งแรกของน้องๆเลยนะคะ
Comeback อะไรล่ะ
Comeback ครั้งแรกไงเพราะว่าอันอันแรกอ่ะมันเป็นเดบิวต์อันนี้เป็น
ครั้งแรกครั้งแรกจริง
comeback ครั้งแรกไง
ใช่
มันมี
คือนึกออกปะเออ
อ่ะมันเป็นศัพท์ของการ
Comeback ครั้งแรก
The first comeback อะไรอย่างเงี้ย
comeback ครั้งแรกดิเพราะว่าเขายังไม่เคย comeback เลยอันแรกมันคือเดบิวต์
เออใช่
เป็น first ไง
อ๋อ
นึกออกไหมมันเป็นศัพท์ที่
น่ะ
เออ
เขาใช้มันคือ comeback ครั้งแรก
มันคือการที่แบบว่า
แต่ยังไม่ได้เริ่มมาเลยไง
ยังไม่ได้ปล่อยอัลบั้ม
ไม่ก็ยังไม่ได้ปล่อยแต่นี่คือการกลับมาคือการ comeback การ
comeback ไง
เออ
comeback มันจะเป็นเพลงมันจะเป็นอัลบั้มก็ได้ไง
หลังจากที่หลังจากที่เดบิวต์อะไรอย่างเงี้ยเขาปล่อยเพลงมาก็คือ
เออก็คือการ comeback ครั้งแรก
อ๋อเหรอ
เออใช่ <laughs> The first comeback
ความรู้ใหม่ความรู้ใหม่
ในเบล แค่ไม่เข้าใจต่างหาก
เออเออ
เออมึงแค่ไม่เข้าใจ
ซึ่ง
เออ
งง
เพลงนี้เขาก็บุกปูมาอ่ะเล่าให้ฟังก่อนว่าแบบเขาก็
ว่า
มีการปูมาเลยว่า เพลงนี้จะอ่าเป็นเพลงที่ต่างต่างกับ Batter Up แบบสิ้นเชิงเป็นแบบ
โดยสิ้นเชิง
อืม
opposite way เลย แล้วก็เป็นเพลงที่พาให้พาข่าวเซอร์ไพรส์กับกลับมาให้กับเราก็คือ
อายอน
เดี๋ยวอายอนจะกลับมาค่ะ
เย้ ตื่นเต้น
ใช่ใช่เออ
เจ็ด member ครบละ
หมายถึงว่าอายอนจะกลับมาตอนที่
อย่า ปล่อยเพลงนี้อัลบั้ม
เป็นมินิอัลบั้มเดือนเมษาย
เป็นเดบิวต์อย่างเต็มตัว
อืมเมษาใช่
น
เออ
ใช่ใช่ก็คือแล้วก็จะมีการอัดเพลง Batter Up แล้วก็ Stuck in the Middle ที่เราเดี๋ยวเรากำลังจะฟังเนี่ยมาอีกรอบหนึ่งด้วยอืม
อ๋อเหรอ
ใช่แบบมีเสียงอายอน
ใช่ ใช่อืมเพราะว่า
แล้วเขาทำ mv ใหม่ปะ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
นี่ว่าไม่ไม่น่า
อาจจะไม่ทำอืม
อาจจะมีความเป็นอาจจะเป็น live show หรือเป็นอะไร stage อะไร
ใช
อืม
สักอย่างอ่ะ
่
ใช่ใช่ใช่ก็แปลว่าหลังจากที่ปล่อยมินิอัลบั้มเขาก็คงมีแผนที่จะพาน้องๆไป
เออ
stage ต่างๆแล้วแหละเขาถึงแบบทำเป็นเวอร์ชันแบบเจ็ดคนมาอะไรอย่างนี้
แต่แต่อันนี้ก็คือไม่ได้ไปไหน
จริง
เออยังไม่มีข่าวเลยอะว่าเรื่องว่าจะเป็นยัง
อ่ายัง
ๆจริงๆอาจจะเป็นคำตอบที่อย่างที่อย่างเอามาบอกวันนั้นว่าแบบการที่แบบไม่ได้ออกไปไหนหรือว่าแบบไม่ได้มีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ารออายอนกลับมาจริงๆ
ไง อืม เออก็จริงอืม
เออ
อืม
ก็ที่
ใช่
แต่นี่อยากอยากเห็นน้องไปรายการนั้นอะที่มันเป็น
ทุกคนแบบสนใจ
It's Life ป่ะ
อ่
เออไลฟ์
อ่
ที่เป็น
า
เออ
ยืนร้องอะจะได้แบบโชว์ vocal ไปเลย
าร้องเพลงอย่างเงี้ยนะ เออเหมาะกับวงนี้เนาะ
จริง
อืม
เออ
อ่ะ
จริงนะอยากเห็น
อ่ะโอเค
อยากดูแล้วว่า
อันนี้เป็นแนวไหนคะเราก่อน
เป็นเพลง pop ballad ค่ะเป็นเพลง
เออ
พอประหลาดเป็นชาแน่นอน
ช้าๆ pop ballad
เพราะว่า
อืม
อ่า ตัวโลโก้โลโก้หรือโปสเตอร์
โอ
visual ที่ออกมา
้
หวานร้อยห้าสิบ
Seven Day Seven Color
หวานมาก
อืมจริง
หวานร้อยห้าสิบจริง
เออ
ใหญ่จ้ะ
ๆได้อันนี้ก็คือนี่ว่าต้องได้ยินเสียง vocal แบบฉ่ำๆ
เออเออเขาบอกไว้เลย
ก็เปิด เปิดลำโพงสุดๆไปเลย
จริงค่ะ
เป็นความสุขไปเลย
ในลำโพงแตกว้า
อื
ว้าว
ว
ม
อันนี้ก็เสียงใคร
สวยมากเลยอ่ะ
อ้าวเปิดได้ที่ลูกกา
สวยมาก
ในนั่งอยู่บนโลกสไตล์
ลูกอะ วันอาทิตย์
โรเซ่เหรอ
รู้กะ
ลูกะลูกะ
โอ้
โอ้
ขนลุก
เหมือนเจ้าหญิงดิสนีย์เลยอ่ะ
จริงชิกิต้า
ต้าหรอ
ชิกิต้า
มักแน
เฮ้ยเหมือนเขาวาง่ซิกิต้ามาให้สีให้แบบสีฟ้าเลยอะ
อุ้ยเสียงชิกิต้า
จริงจริง
อืมอุ้ยสวยขึ้นอีกแล้วเนี่ย
โอ้
ตาตาสี
ตาน้องอ่
เธอเธอเป็นเจ้าห
ฟ้าปะ
ะ
ญิง
คาริตาแท
อู้
เขาต่อกันเลยอ่ะสวย
กุกมาเลย
โอ้โห
ลุคเนี้ยเหมาะกับพาริตาเหอะ
ใช่
ก็จะเหมือนเจ้าหญิงน้อยเลยอ่ะ
อืม
เออเหมือนเจ้าหญิงน้อยเลยอ่ะ
สวยหวานสุด
อืม
โหเสียง
โอ้โห โอ้โหคนเนี้ยของจริง
โลล่า
วิสวยมากสวยขึ้นอ่ะ
ๆแบ่งสีกันเลยเนาะ
วิสร้อยสวยอ่ะ
สีเขียว
โอ้
เนี่ย
โอ้ยสีฟ้าจริงด้วยพี่หนู
เออ
เออ
ฟ้าม่วง
ก็แบบอันนี้เลย
ตอนแรกแดงฟ้าม่วงเขียว
เขียว
โอ้โห
อันนี้โอ้
ดอกไม้เต็มไปหมด
คนลุกคนลุกจริง
คนนี้แหละลามี
เลย
ที่อยากจะได้ยินหัวข้อนาง
วินามีมินามา
สวยอ่ะโลล่าสวยอ่ะ
โอ้โห
คนลุก
โอ้โห
ลุกจริง
ว้าว โหลูกคอ
ไม่ให้เงาเงา
โอ้ยเพลงเพราะอ่ะ
แรปยังมีแรปป่ะ
เออ โอ้ยจักรวาลมาก
จักรวาล
นี่ก็อะ
แต่วันนี้คือเธอเหรอ
จริง
สวยมากเนี่ยบอกเลยว่าอาสาเป็นคนที่แบบสวยขึ้นแบบชัดเจนมาก
มันเป็นแรปเบาๆป่ะ
ใช
อืมใช
ใช่
่
่
เอายาวไป
เอออุ้ยเท่นะ
อ๋อพอสอนน้องสอง
โห
ส่ง
พอสอนน้องสอนแรปเออพูดอย่างนี้ อุ้ยเท่ว่ะ
ใช่นี่เป็นแรปไงแรปไลน์
อืม เท่นะ
จริงเปรี้ยวนะเปรี้ยว
ใครอ่ะ อ๋
อาสาอาสา
สุดแล้วเนี่ยเมื่อกี้
อ
โอ
โอ้โห้
ใครเล่นเป็นโนอยู่ข้างบน
อุ้ยสวย
เนี่ย เนี่ยพาพาลีเหรอ
อันนี้พาริตาอุ้ย
พาริตา
โอ้ยสวยอ่ะอันนี้สวยจริง
สวยมากอุ้ยผมไม่ ถักเปียแบบ ลาพันเซล
ลาพันเซลเออโอ้โห
อืมอันนี้เอาเปรียบเป็นอีกลุคลุคชมพูละ
โอ้โห โอ้สวยมากลูก
แกขนดอกไม้มาเยอะมากเลยอะ
จริง
หืมเสียง
อ้าลาล่า
อุ้ย เก๋ว่ะ
โห
โอ้เล็บอะ
อู้
Middle with you
ยู
โอ้เพลง
โอ้ย
โอ้ อยู่ในบับเบิ้ล
mermaid
เออมันเหม็นมาก
เออเพลงภาษาอังกฤษ
เออ
อุ้ย vocal ของอาซา
อันนี้ที่เป็นรูปเออชุดรูปรวมปะ
ใช่ใช่ใช
ขาว
อ่าชุด
่
ขาวทุกคนแล้วทำมาแบบรวมกันเป็นสี
ขาวจริงด้วย
ขึ้นบันไดมาหากัน
ขาว อยู่บนดวงดาวอะไรอย่างงี้หรอ
เออน่า
บันไดเอล
อุ้ย
ใช่
ซ่า
ขึ้นบันได
เจ้าหญิงมากอันนี้มากเนี่ย Let it go
อืมใช่
<laughs> ใช่ใช่
เออบันไดเอลซ่า
นึกถึงเอลซ่าเลยอ่ะ
โอ้โห
โอ้
โอ้ย
โห
โอ้ย ไฮโนต
อาพาริตาไฮโนตอ้า
อุ้ยอันนี้พาริตาแบบชายเอาออกมา
โน้ตสวยมากเลยว่ะ
มากเลยนะเสียงอะ โอ้ยสวยจังรอบนี้นี่สวยมาก
บันไดอวกาศ
เอ
เอ
อ๋อนี่อยู่ในโปสเตอร์
อ
อ
ไปอยู่ดาวแล้ว
Know what I'm supposed to do.
อื้อหือ
I'm stuck in the middle.
สวยนะ โอ้ยเพลงเพราะอ่ะ
จริง
โอ้ยเพลงเพราะ
จะมีเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่า
อะไรอ่ะ
อ่า
โลโก้ Stuck in
อืมอ๋อไม่มี
เหมือนมัน
the
เหมือนเออ
fairy มากเลยอ่ะมัน
<laughs> เหมือนดิสนีย์เลยอ่ะ
ดิสนีย์
อ๋อไม่มีอะไร
fairy
มากเลยอะ
แล้ว
มากเลย
ใช่ fairy
โอเค
อ่ะ
จังจังหวะจะ
มาก
high note เมื่อกี้ก็แบบเหมือนท่อน
มันไม่มีแบบเรากำลังรออยู่ว่าจะมีใครแบบเสียง
เพลงดิสนีย์
high note ขึ้นมาหรือเปล่า
อืม
จริงจริง
แต่มันไม่มีแต่นี่แค่รู้สึกว่าเอ้ยเพลงอ่ะเพลงเพราะเพลงเพราะมากแล้วก็แบบ
เมื่อกี้ high note
อืม
มันมันไม่ได้ high note แบบ
เออ สูงขั้นมากมาก
แบบพลังแบบ
อ๋อ
แวดอะมันไม่ได้
เออเออ
อืม
แผดอะ
เออ
เป็น
มันค่อยๆไล่
มันไม่ได้
เบา
step
แผด
เป็นไฮ
ๆเจ้า
อะ
โน้ตแบบเออ
หญิงเจ้า
แต่ว่า
ก็
หญิง
เพลงมันโหมันเพลงมันฟังง่ายแล้วก็แบบเพลงเพราะมากเลยอะ
เสียงสูงกันทุกคนเลย
เพลงเพราะมากแล้วนี่ว่ามันฟังได้เรื่อยๆเลยจะเป็นอีกเพลงหนึ่งที่ฟังแบบ
ที่เขาบอก ที่เขาบอกว่าไม่
ใช่ใช่ฟังได้
loop
เหมือน
แบบ
ได้เรื่อยๆอะ
ไม่เหมือนเดิมก็คือไม่เหมือนเลย
ไม่เหมือนเดิมจริงๆเลยอะ
ไม่เหมือนเดิม
ไม่มีเขาไอจ
สิ่งที่คิ
ี
นั่นน่ะสิกำลังจะถาม
ดว่า
ใช่ไหมเม
ว่า
อืม
ย์
ความ YG
ไม่น่านะ
ไม่ค่อยนะเพราะที
เราว่าด้วยความเป็นน่าจะเป็นแค่ visual แล้วก็แบบพวก mv อะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าที่มันจะแบบมีเป็นเป็น
เออเอออันเนี้ยมีกลิ่น YG ใช่
YG
อ่า
อืม
แต่
ของ
แต่
อืม
สไตล์การร้องยังไม่มีเนาะ
เขา
ไม่น่า
นั่นน่ะสิแต่เพลงที่หวานขนาด
แบบเพลงประมาณเนี้ยเออ
มันมัน
เนี้ย
ไม่มีไม่มี
คือมันเกือบจะเวอร์ vocal ทั้งหมดเลยนะ
อืมอืม
ใช
มันเป็น
อืม
อุ้ยเสียงเพราะ
่
เพลงอืม ballad อะเนาะมัน
มากเลยอ่ะ
ใช่
ไม่ได้
ดี
ใช่
แบบค่อย
โอ้โหนี่
มัน
มีนะ
ประทับใจ
YG ไม่ค่อยทำแนวนี้แหละไม่ไม่เคยแทบจะไม่เคยทำนะทูนี่วันก็ยังไม่มีเพลงประมาณนี้นะ
สวย น่าจะเป็นเหมือนแบบถ้าถ้าใกล้ๆสุดก็ได้เป็นแบบอย่างพี่ปากบอมอย่างเงี้ยเขาก็เคยแบบมีเพลง
เกิร์ลกรุ๊ปด้วย
อ่ะเออจะคล้ายๆ
ที่ช้าประมาณในของตัวเองอยู่
อ่
แต่ว่า
แต่
มัน
า
ไม่ไม่
ว่า
โซโล่ไง
เออแต่ว่าแบบเป็นภาพ
เออ
อ๋อในอ๋อในแง่วงใช่
รวมของวงเลยอ่ะ
ในแม่วงอะไม่
ไหมเออใช่
ก็เหมือนจะเออ
ใช่
ป่ะ
ไม่มี
ใช่
ในแง่
อยู่แล้ว
ไม่มี
วงจะ
เพราะเขา
เลยไม่มี
ไม่มีอะ
ก็มี girl group ก็มี
เลย
เพราะว่า
ทูเอนีวัน
อย่างของพี่อย่างโรเซ่
อืม
on the go on the ground
ไม่ใช
ก็เป็นอะ
ก็ไม่
่
คูสติกหน่อย
ไม่ใช่แบบนี้
ไม่ใช่แบบนี้เลยอันนั้นมันมี
ๆอืมเป็นเป็นเสียง
On the Ground
ความเท
กีตาร์หน่อย่
บีบหนักกว่านี้นิดนึงแล้ว
อืม
เออ
ก็มีแบบแผดสูงขึ้น
นี่ นี่คือความหวาน
คือแบบว่า
มัน
feel
หวาน
fairy
ความ
แบบเออหวาน
เว้ย
fairy อ่ะ
นิทานอะ
จริง
สวยเจ้า
ความนิทาน
จริง
หญิง
มาก
เจ้าหญิงมากอ่ะ
นางฟ้า
ๆอุ้ยฉันชอบนะเนี่ย
จริง จะยิ่งเหงาเงาอ่ะ
มันมีความ
เนาะ
จริงเหรอ
เป็น
เจ้าหญิง
ที่เหงาเหงาเงา
เหงาอยู่คนเดียวแต่ละบ้าน
เหงา
เออ
อะไรเงี้ย
Stuck in the
Stuck in the
หรอ
middle ไง
middle อะเออ
เออแบบ
Stuck in the middle อุ้ยมัน
เจ้าหญิงดาวดวง
เออ
เฮ้ยเนี่ยสวยมาก
น้อย feel
สวยมาก
อันนี้เหมือนเอลซ่าเลยอะใน
เออ
จริงจริง
ใน
ท็อ
จริง
ในนั้นอะ
อ่าเอ็มเอ็
ไอ้
ทางเดิน
มเอ็ม
ตรงเนี้ยตรง
เออ
ทางเดินน้ำ
ผม
ทางเดิน
แข็งอะเหรอ
ของชีอ่ะ
อะ
เวทีประกวดนางงามของเธอมิสยูนิเวิร์สอะ
Miss Universe อืมจากก่อน จากวันนี้คือเธอ
นึกถึงเอลซ่าตอนที่เขาเดินบน
ระวังนะปีหน้า
เดินขึ้นบันได
บันไดน้ำ
มี
เออ
แข็ง
แบบนี้หรือเปล่า
เออแข็งใจ
หรอ มีมี glitter โรยบนเวทีอย่างเงี้ยหรอไม่แน่
เออ
สวยมาก
ไม่แน่นะแม่จริง
เออ
วันนี้ชอบลูกกะอะลูกกะมันมันจะมีความจะติด
เออลูก้าสีแดงสวยมาก
ๆเท่
ติดเท
เท่ๆ
หน่อย่
นิด
เออมี
อืม
นึงตลอดจะไม่หวานร้อยเท่าไหร่
ความหมวยเท่
อืม
แล้วคนอื่นนี่คือแบบโอ้หวานร้อยจริงว่ะ
อืม
สวยมาก
นี่นี่ว่าการที่แบบออกมาเป็นเพลงช้าแบบเนี้ยเพราะว่า
อือฮึ
ความที่เป็นมี vocal เยอะ
จริง
อืม
เป็นเป็นเยอะเยอะที่สุดเท่าที่
YG เคยมี
YG เคยมี
วงเนี้ยมี
ในวง
vocal จริงๆเอาที่แบบเป็นแบบ pure vocal เลยนะประมาณสี่คน
อ่า
อืม
แล้วประกอบกับ Dangerously ของชาลีพุทธที่น้อง
อืม
cover
เจอที่อายอนเขาไป
แล้วก็เพลง Dream อีกมันก็เลยอาจจะทำให้อย่างเห็นบางอย่างว่าเฮ้ย
อืม
vocal มันแข็งแรงขนาดเนี้ย
จริงๆถูกแล้ว
ใยเราจะไม่ทำ vocal เพลงแบบนี้ออกมาวะอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
vocal เพลงเออเพราะว่าตอนเพลงคริสต์มาสอะที่ที่น้อง cover ของเอวาแม็กอะ
เออใช
น้องก็มีการหวีดก็มีการอะไรอะไรอย่างเงี้ย
่ เอ
อืม
คือเออ
อเอ
ใช่ไหม นี่ย้อนที่เราย้อนกลับไปดูตอนที่เขาประกวดอะตอนที่เป็นเรียลิตี้ตอนนั้นนะที่มีร้องที่มีตอน
อืม
vocal กันอะ
อ่าฮะ
ก็คือทุกคนแบบ เนื้อเสียงทุกคนอะดีหมดเลยแม้แต่ rap line เองเอามาร้องเองอะไรเงี้ยก็ยังมีเนื้อเสียงที่ดีเว้ย
อืม
อืม
ก็ยังแบบเราก็ยังจริงๆอะครั้งที่แล้ว
เออว่ะ อาสาเสียงดีเวอร์
จริง
อะที่มันเป็นเพลงเป็นเพลงเร็วมาที่เป็นเพลงเดบิวต์อะ
อือหือ
เราก็ยังได้ยินเสียง vocal ที่เพราะๆอย่างกับอย่างรามิหรือของพาริตาเอง
อืม
ใช่
ที่เขาโชว์มา
อ่าฮะ
แล้วก็เรายังเราก็ยังคาดหวังรออยากได้ยิน vocal หนักๆเยอะๆเลยอะของทุกคนก็อันนี้คือแบบโอ้
อือหือ
อืม
ละมุนหูมากมันเป็น
ละมุนนะ
อืม
เพลงที่เมื่อกี้ที่บอกว่าพอมันไม่ได้มีท่อนหวีดอะมันก็มีข้อดีเว้ยมันคือเป็นเพลงที่ฟังแบบสบาย
ฮะ จริง
อ่
เป็นเพลงที่ฟังได้
จริงจริงทั้งวัน
า
เรื่อยๆ
เรื่อยๆจริง
ร้องตามได้
เพราะว่าพาริตาเป็น
ฟังได้
Peace Voice ของลุงหยางที่ในรายการ
ดี
The Last Evaluation ที่บอกว่าเขาบอกว่าฟังเสียงพาริตาเรารู้สึกแบบผ่อนคลายสบาย
อื
อ่
อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเพลง
ม
า
มันก็เลยเป็น feel แบบนี้ด้วยหรือเปล่าวะแบบ
เออ ฟังสบายมากเลยอ่ะอืม
อืม
เนื้อเพลงเองก็เป็นความเหงา
ความเหงาไป
แบบว่าติดอยู่ที่ตรงกลาง
แล้วเป็นภาษาอังกฤษอ่ะ
ทั้ง
ก็คือเป็นการย้ำ
เออใช่
เออฉันเลยยิ่งชอบด้วยมั้ง
message ว่า
ว่า
พอเป็นภาษาอังกฤษ
เป็น international group
นี่ก็เลยยิ่งชอบเลย
อืม
ฉันคือ international group
ใช่
เธอแล้วเขาร้องภาษาอังกฤษกันแบบว่าไม่
ชัดถ้อยชัดคำใช่ไหม
ก็คือจริงๆถ้าหลับตาก็ไม่ไม่ได้คิดว่าจะเป็นเคป๊อปหรือว่าจะเป็นใครร้องเนี่ย
อืม
อ่
อืม
ตามตามจุดประสงค์ของการเดบิวต์ละการ
า
อืม
ทำมาวงเนี้ยมาแหละ
ว่าเขาอยากให้เป็น
อืม
International
international
อย่า
เป็น global
เออใช่ เขาก็บอกอยู
เขาเขาเขาเคย่เขาย้ำมาตลอดแต่วันที่เดบิวต์แล้วว่าแบบผมจะแบบคือคุณอย่างเขาจะบอกว่าแบบเออจะทำให้เป็นแบบ
มันเป็นวง global
global group ไปเลยอย่างเงี้ย
อืม
เรื่องนี้ฉันประทับใจมากประทับใจมาก
อืม
ซึ่งมันก็มันก็เป็น เออตั้งรู้ว่าแบบสไตล์เพลงการเลือกใช้ภาษาอังกฤษทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยมันก็นั่นแหละ
อืม อืม
อืม
แต่มันก็ยังมีกลิ่นของความที่เป็นจุดแข็งของเคป๊อปอยู่อยู่ดีอะไรเงี้ย
ใช่ใช่เรื่องของ visual
วีชวงวีชวน
เอออะไรอย่างเงี้ยก็แบบเออก็
ชวนเออเออเออใช่
visual ใดๆก็เป็นเคป๊อป
ถือว่า ดีนะชอบ
โชว์ของน้องๆแต่ละคนอะรอบนี้คือ detail ใส่ใจ
สวยมาก
แล้วทุกอย่างมันละมุนไปกับ
รายละเอียดมากสวย
ชุด
เพลง
อืม
เชิ้ตเนาะทรง
เด้ อ
หน้า
จริง
ผมทรงผมดีม
ผมอื
เออ
าก
มดูดิ
เนี่ย
เนี่ย
ว่าโอ้โหชิกิต้าเอาเดี๋ยวขอแบบชิกิต้าสวยแบบ
อืมเป็น เจ้าหญิงแสนซน
เอ็มวี เนี้ยสวยแบบ
สวยสวยขึ้นอีกอ่ะ
ชัดเจน
โอ้โหสวย
พาพาริต้าดูมีความ
มา
แกเด็ก
เซ็กซี่
ฉันน่ะพัดประทับใจ
นี่
กทุกคนมี character ของตัวเองมากอ่ะ
อันนี้ พาริตาได้ใจฉันมาก
อืม
อ่า
กับเพลงนี้
เนี่ยแล้วแบบน้องๆสาวๆแบบโอ้โหใส่กันเนี่ยเดี๋ยวก็ไปใส่ชุดนี้กันทั่วบ้านทั่วเมือง
ก็เนี่ย เราที่เราคุยกันเนาะว่าแบบว่าแบ็คพิงอ่ะเขาเป็นวงพี่ที่แบบว่าก็สร้างแบบแรงบันดาลใจให้กับเด็กเด็ก
องค์พี่สาว
อืม
วัยรุ่นหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบ
เออ
อืม
หลายๆแต่แล้วพอคราวเนี้ยพี่แบ็คพิงอ่ะขึ้นมาอีก step หนึ่งแล้วใช่ไหมของการ
อืม
เออ
เป็นสาวเปรี้ยวแบบเป็นพี่แบบ
เป็นพี่คนโตละคนโต
เออ
คนโตพี่คน
คน
คนโต
คนโต
โต
คนโต
ละ
และเนี่ยน้องที่ออกมาที่จะแบบเป็นทำยังไงให้ให้เด็กแบบไป
Baby Monster
อ่าอ่า
ถูกสู่กลุ่มอีกนั้นเหมือนกันอะ
นึกออก
นึกถึงคำหนึ่งนึกถึงคำที่อย่างอะบอกว่า
audience นะเขาอะอืม
เห็นไหมอยากบอกอีกแล้วเหรอ
บอกว่าอย่างอ่ะอันนี้เขาดีดูอันนี้มันเยอะเซอร์ไพรส์ของเขาเยอะว่าแบบว่าเขาบอกว่าที่จริงอะเขามอง Babymonster อะเด็กเป็นวงที่เด็กมากเลยนะเพราะว่ามักเน่ของวงก็คือตัวชิกิต้า
เออ สิบสาม
อายุโตกับลูกกว่าลูกจริงๆของเขาอะแค่ปีเดียวเอง
อ่
อืม
นึกออกปะ
า
เราก็มองเราก็ว่าน้องอะยังมีความเป็นเด็กแต่ว่าไม่ใช่แบบเด็กโอ้
คือ
baby baby shark อะไรอย่างเงี้ยนะมันคือเด็กแบบ
เออ
อืม
กำลัง
เด็กส
วัย
กำลังจะ
าวเด็กสา
กำลังสา
สาวอ่ะกำลังจะ
ว
ว
สาวแล้วมันมันดูภาพมันก็ดูสมวัยอ่ะตั้งแต่แบบ
ก็
จริง
เดบิวต์แล้วก็ตอนเนี้ยมันก็ดูสมวัยมากๆอ่ะ
เด็กสาวก็มีหลายมุมมีมุมสวยมุม
เออ
เท่
แก่นมุมเท
อืมแท็ก
เออ่เนี่ยถ้าเราเราเป็นเด็กผู้หญิงตอนเนี่ย
อะไรอย่างเงี้ย
ฉันมีชุดแบบนี้เลย
โอ้โหเลือกแล้วเราก็อยาก
เอ อฉัน
ฉันมีชุด
จริงเหรอ
ฉันเลือกแล้วฉันจะใส่ชุดแบบขาย
ฟูฟู สีชมพูไปงานโรงเรียน
เอ
อืมมัน
เออ
เออก็
อ
อืม
ต้องมีไง
เนี่ยก็แบบต้องมีการแบบจองแล้วแหละแบบเพื่อนกลุ่ม
อืม
อืม
มีหกคนก็จะจองเป็นคนนั้นคนนี้
อ่ะฉันจองฉันอ่ะให้เธอจองว่ามัน เอ็ม วี นี้ฉันเป็นพาริต้า
อ้าว
ทั้งสองชุดเลยจะเป็นใครเลือกนี้เธอเป็นใครเธอเป็นใคร
ให้จอง จองเป็นลามีแล้วกันเพราะว่าอยากอยู่ใน bubble
โอ
โอ้
เป็น mermaid
อยากเป็นอ๋อเธอติดภาพ mermaid นั่นแหละ
ปาด
เธออยากเป็นใครแล้วเธออยากเป็นใคร
ฉันเหรอ
ฉันเธอ
ฉันอาสาละกัน
อ่
อ๋อเธอ
เออแบบ
า
เป็นสาวเปรี้ยวเหรอ
เออชอบแบบชอบแบบ
อืม
เท่เท่ติดเท
ความเท่ๆนิดนึงติดเท่นิด
่เอ
เฉียวเฉียว
อใช่นี่ก็
นึง
เฉียว
จะเป็นแบบนี้ละ
เออ
อ่ะเธออยากเป็นใคร
อาสาลูกาอะไรอย่างเงี้ยติดเท่นิด
เออสาลุกะอาติดเท่นิดนึงไม่
เออ
นึง
ได้หวานจ๋าม
อืม
เธอจองใคร
าก
เออ
เธอจองใคร
ก็อาสาลูกาอะไรประมาณนั้น
โอเค
อ๋อฉัน
แต่ว่าอย่าแต่
จริงๆโลล่าเออหวาน
น้องโลล่าสวย
สวยม
มาก
สวยมากโลล่าสวยมากจริงๆโบค่ะ
าก ฉันเป็นชิกิต้าอยู่แล้ว
อุ้ย
เอาเพราะผมสั้นเหมือนกัน
ไม่ได้จริงๆฉันอยากเป็นรามีแต่เธอเป็นแล้วฉันเลยไม่เป็นไรฉันไม่แย่งก็ได้
อ้าว
ไม่แย่งกัน
เออฉันเห็นข่าวล่างข่าวลือมา
ว่า
ยังไงเล่า
ว่า น้องบิบี้มอนน่ะได้เซ็นสัญญากับแบรนด์สักอย่างหนึ่ง
อ๋
อ๋อมีแบรนด์
แต่แบบ
อ
เข้าแล้ว
แต่ว่า
โล
เป็นแบรนด์แอม
ยังไม่ยังไม่แบบเออยังไม่ได้ยืนยันนะเป็น
ทันทีเลยเหรอ
ทั้งวง
ข่าว
แฮชแท็ก
ชา
ข่าวข่าวลือ
มันจะเป็นเป็น feel เป็น muse เป็นพรี
ใส่ไว้ว่าข่าวลือ
เป็นมิวทั้ง
เซนเตอร์หรืออะไร
นี่
วงด้วยนะเขาบอก
เออนี่ก็เห็นมันผ่านว่าแบบเพลงนี้ก็ขึ้นชาร์ตอยู่นะ
อืม
อืมก็ดูแบบอืมเป็นที่จับใจจับใจแม่เกาอยู่
ของเกาหลีอะเหรอ
นี่ว่าเพลงนี้จะ
แม่เกายังรักอยู่ใช่ไหม
ยังก็รู้สึกว่าเอ้ยดีกว่าที่คิดอะไรอย่างเงี้ย feedback อะไรอย่างเงี้ยที่เขาแปลมา
อ่าเพราะว่า
นี่ต้องนี่ต้องตกตกฝั่งแบบเมกันอะไรอย่างงี้ได้เยอะอยู่นะเพลงเนี้ยคิดว่านะ
แต่ก็
แฟน
เนาะ
เพลงมันละมุน
ต้องมีช่วง
แฟนคลับทั่วโลก
สุดแต่มัน
พวกเรื่องชาร์ตใน
เยอะ
สาวอ่ะ
บ้านที่จะต้องแบบ
เออแบบนิดนึงนะ
อืม
ต่อสู้แบบเอออยาก
เออ
ต้อง
ให้ให้
เออ
เอาชนะใจไป
เขาได้รักด้วยเอออะไร
ติดชาร์ตสักหน่อยอ่ะอาจจะไม่ต้องถึงขั้นหนึ่งทัก top สิบก็ยังดีอะไรอย่างเงี้ย
ต้องเอาชนะใจมาตุภูมิก่อน
นี่ว่าน่าจะติดอยู่นะต้องต้องไปลองดูอะ
เออ
เออต้องลองดูเออ
ตอนเนี้ย
แม่แม่เบมอนก็ดันอยู
ไม่
อ่าก็รอเนี่ยแหละเดือนเมษาเนี่ยที่อายอนกลับมานี่ว่า
่
วายวงตั้งแต่เดบิวต์มาจนถึงเพลงเนี้ย
เออ รอ
อาจจะมีการแบบเปลี่ยนบางอย่างเกิดขึ้นหรือหรือ
อีกแล้วเหรอ่ะ
ไม่จริงๆอ่าที่ที่เห็นที่เขาที่เขา
เปล่า
spoil มาที่อย่างบอกคือมันก็มีหลายเพลงอยู่นะ
อืม
เออน่าจะหลากหลายสไตล์นั่นแหละ
ใช
โปรดิวเซอร์ตั้ง่สี่สิบห้าสิบคนนะเธอ
เออพูดโปรดิวเซอร์สี่สิบห้าสิบคน
พูดออกมาได้ไง
เนี่ยเอางี้เราอาจจะแบบ
นักร้องนักร้องอ่ะ
มีนักร้องกี่คน นักร้องเป็นสิบกว่า
นางเซ่ไม่ได้
โปรดิวเซอร์สี่สิบ
สี่สิบห้าสิบคน
คือเขาบอก
พูดไปเรื่อย
ลงทานคือลงทาน
เอออย่างบอกว่าอามีสะพงสะพายเปลี่ยนนะเพลงเปลี่ยนก็เอออาจจะต้องเชื่อเชื่อเขาแหละเพอเขาเขามีคำตอบให้เราแล้ว
เออ จริงจริงก็เออเดี๋ยวลองดูว่ายังไง
นี่ชอบการประกาศของอย่างมากมันดูแบบว่า
จริงใจเหรอ
ไม่ไม่มี teaser ไงเป็น
มันตุ้มอ่ะ มัน
อืมไม่มี
อย่างมา
ตุ้ม
อะไรรอทุกวันใจไม่ดีเลยว่าแบบ
ประกาศแทน
มันตุ้มมาแบบว่าก่อนหน้านี้พี่คนก็รอรอรอว่าจะยังไงกันแน่ไม่มาสักทีเราเห็นแฟนคลับแบบบ้านบ้านเบสของไทยอะไรอย่างเงี้ย
จะเลื่อนปะวะอะไรอย่างเงี้ย อืม
บ้านเราก็
ไม่ปล่อย teaser สักทีไม่ปล่อยอะไรเลย
บ้านเราก็ใจไม่ดี ฉันก็ใจไม่ดีเหมือนกัน
ปล่อย teaser กี่โมง
เราก็เออ
เออ
ปล่อยมาเป็น
พอ
เป็น
โปสเตอร์
เป็นอันดับ
ไม่แต่พอเขา
โลโก้
จริงจริงๆชิ้นงานแรกคือเซอร์ไพรส์ก่อน
ประกาศออกมา
แล้วก็แล้วแล้วก็
อ่าเรื่องอายอนเออ
เออนั่นแหละ
อ่าปล่อยเป็นแบบ
ดี
กราฟิกมาแล้วก็เป็นเป็น
ดี
character poster แล้วก็รอ teaser teaser อ้าวปล่อย day สองจบเขาดาว day สองมาจ้ะ
เออแล้วก็
แล้วก็ day หนึ่งเมื่อวาน
อาจจะเขาอาจจะแบบเฮ้ยนี่ไงฉันสะพายพวกเธอนะเป็นไงล่ะเพลงกูเป็นไงล่ะ
รอนะฉันอยากเห็นเขา
อ่ะ
เอออยากเห็นอีกอะ
ไปรายการ Is Life
ไลฟ์
ใช้เวลาสองสามเดือนในช่วงนี้ทำให้
ต้องพอมาก
แม่แม่ภูมิใจใช่ไหมคะ
มันดี อยู่ดีใจ
ใจ
ดีใจดีใจ
ทำอะไรมาก็พร้อมที่จะแบบ support แจก brief แล้ว แจก brief เรียบร้อยถ้าสมมติทำถึงก็อวยไปเลยว่าปังจริงฮงไม่เออบูสบูทถ้าทำถ้า
จากวิว่า อืม
ไม่ถึง
รู้สึกว่ายังไม่ดีก็อันนี้ comeback ก่อนรออายอน
ทุกทุกอย่างมีทางออกทุกอย่างมีทางออก
เออแต่ไม่ทางออก
รักไป
ไม่ต้องห่วง
เรามันแม่เบมอนอยู่แล้วลูกสาว
เขารู้สึกว่าอ้าวช่องนี้อวยนี่อ่ะ
ใช่
เออโอ้ยอันนี้ฉันเออโอ้ยอันนี้โอ้ย
แต่เพลงเพราะจริงๆ
ก็เอ่ย
เออก็มันเพราะจริงอะ
เพลงเพราะจริง
อันนี้คือไม่มีความเห็น
อวยอยู่แล้วลูกสาวสวยขนาดนี้เพลงก็
อันนี้ไม่มีความเห็น
เออ
พอ
เออโป๊ะโป๊ะโป๊ะ
ไม่มีความเห็นต่างเลย
ไม่ต่างเลย
อืม
ไม่ต่าง
อืม
เออ
อืม
ทุกคนเลย
เอาอะไรไปติอ่ะ
จริง จริง
ไม่มี อยู่แล้ว
อ่ะ
ไหนจะอยู่ตึกดำไหนจะเป็นลูกสาวสวยไหนจะเพลงที่แบบออกแนวใหม่เอาอะไรไปติ เอ็ม วีก็
เออ
จริง
เออมีก็สวย
mv ก็ยังเออไม่ได้โอ้โหขึ้นรถไม่มีรถนะ mv เนี้ย
เออว่าวันนี้ไม่ได้มีรถ
เออหยุดรอสักที
เออว่า <laughs> อาจจะใส่ไว้ในถนนหนทางหน้าบ้านใครสักคนหรือเปล่า
เป็นลุงมันบาโบแทนแล้วไง
เอาเหรอเออว่า
ครั้งแรกของ
ของ YG
จี
ที่ไม่มีรถ
ไม่มีรถใน เอ็ม วี
น้องน้องเขามีรถกันมาวะ
ไม่มีรถ
ไม่รู้ว่ะ
เอ็ม วี
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่เออ
อะไรอันนี้ดูก็มี
เออเออส่วนส่วนใหญ่ไง
ไม่ก็พวกแบบแบบวงกรุ๊ปไง
แปดสิบเปอร์เซ็นต์แปดสิบ
เออ
เออ
เปอร์เซ็นต์
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์ก็มี
ถ้าแบบพวกแบบเพลงแบบที่แบบมีอีเวนต์ของการเปิดตัวต่างๆอะยังไง
อ่าก็ต้อง
อืม
ก็ต้องมี
มี
มี
รถ
สักแบบสักรุ่นหนึ่งอ่ะ
เออ
มาแน่นอน
เออจะมอ
เหมือนก็เออ
เออ
ไซค์จะ
อะไรก็รถถัง
รถถัง
เพลงนี้ก็เหมือนไม่ต้องมีก็อ้าวก็มี
เออ
<laughs> อย่างเงี้ย
เออ
โอเคอ่ะ
โอเค
โอเคค่ะ
ใครดูแล้วเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์พูดคุยกับเราได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ช่อง Trasher ที วี แล้วก็ติดตามทุกช่องทางที่ Trasher มีด้วยค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เนี่ยฉันใส่สีฟ้าเป็นปาริตา